เป็นละ2-3มื้อนะคะพี่น้องสู้นะคะพี่น้อง เราต้องสู้ต่อไปนะคะ แต่แก้มก็ยังปอมๆอยู่เนาะ ไปผ่าตัดอัน ใส่ไอ้น็อตนะคะพี่น้อง นะคะ เราก็สู้ต่อไปคนอยู่ก็สู้นะคะพี่น้องเนาะ คนไปก็ไปนางก็ไปแล้วนะคะพี่น้องบ่ได้เจ็บบ่ได้สบายแล้วนะคะ สู้ต่อไปพี่น้องบ่มีคลิปลงนะพี่น้อง เดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์ทักทายพี่น้องจักหน่อยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิย้อมผมจักหน่อยพี่น้องเบิ่งหัวข่อยก่อน เจ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหัวข่อย โอ้พี่น้องหัวข่อยคือขาวคักแท้ว่าซั่น พี่น้อง ข่อยสิย้อมดีบ่พี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่า หัวขาวเบิดว่าซั่นน้องเอ้ยว่าซั่น หัวข่อยขาวเบิดนะพี่น้องจ้าโอ้ยสวัสดีจ้าน้องยา พี่บ่ได้แว่นเด้อน้องหลา เพราะว่าก็ ยอมว่าซั่นยอมว่าซั่นว่า เพราะว่าพอดีน้องเสียเนาะก็ ทำใจก็ขึ้นไล่ไปเนาะถ้าเฮาสินั่นก็ บ่ไหวนางก็ไปสบายแล้วล่ะน้องยาเอ้ยบ่ได้เจ็บได้ปวดแล้วล่ะ นางสบายแล้วเฮ็ดเรียบร้อยทำบุญ อัน เก็บไว้สองอัน3คืนนะคะ3คืน 3คืนนะคะเผาเมื่อวานนี้ อัน ฌาปนกิจเมื่อวานนี่เนาะเว้า ผิดเนาะ สวัสดีจ้าคุณยายอันหทัยว่าซั่นวะ โอ้ยไปพี่น้อง เดี๋ยวข่อยอันบ่ได้อันไปอันเจ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งหลังบ้านหลังแซวว่าซั่นน้อง คนที่อยู่ไทยนั่นเลยจ้าไปแล้วคนที่พี่ไปช่วงเดือนใน เดือนสิงหาสิงไอกันยาสิงหา นั่นแหละคนนั้นแหละไปแล้ว หมดละหมด หวัดดีจ้าน้องพัด ไปแล้วไปสบายแล้ว ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานแล้ว ก็48ปีน้องหยา48ปี ก็มันไปหมดแล้วเนาะมันเป็นระยะระดับระยะ4แล้ว ใช่ทำใจ ก็คนที่อยู่ก็สู้กันไปก็เหลืออยู่สามสาว สามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะหนุ่มไม่ห่วงมันหรอกมันเป็นผู้ชายนะ แต่คนอีกคนนึงก็ทำงานอยู่โรงงานอีกคนนึงก็อยู่บ้าน นะ ก็สิ้นใจแต่ก็สิ้นใจก็แบบไปอย่างแบบทรมานนะ ก็โรคอย่างว่านะโรคมะเร็งเนาะ ถ้าใครไม่เป็นไม่รู้หรอก เพราะว่านางก็จะไปให้คีโมวันอาทิตย์แต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเพราะว่านางไม่ยอมเพราะว่านางบอกว่าสู้ไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย ไปหมอก็ไม่ให้ นางก็ขอกลับบ้านกลับบ้านไป2 อาทิตย์ ไป2 อาทิตย์ใช่เจ็บปวดเจ็บปวดมากเห็นนางทรมาน ทรมานมากนะ ตอนที่นางจะไปนะว่านางจะสิ้น นางร้องโอดโอยนะอาทิตย์สุดท้ายโอดโอย ก็บอกโอ๊ยธาตุแตกแล้วธาตุแตกแล้ว ก็สงสารน้องก็สงสารเนาะ สงสาร ไปก็ไม่ได้ไปหรอกน้องหยา ไปจองค่าตั๋วไปดูตั๋วน่ะ ใช่กว่าจะสิ้นลมแต่นางหน้าตานางยังสดใสนะหลับแบบตอนที่ว่า พอน้องสาวก็บอกว่าเออเจ๊เจ๊ไม่ได้กลับแล้วนะ เพราะว่าเจ๊ซื้อตั๋วไม่ได้ มันซื้อตั๋วไม่ได้น่ะซื้อพอดีเนาะเงินเราก็เพิ่งสิ้นเดือนใช่ไหมอะ สิ้นเดือนเงินเราก็ยังไม่ทันเข้าบัญชีไง เพราะมาติดเสาร์อาทิตย์ ขอบคุณค่ะติดเสาร์อาทิตย์ วันอังคารอังคารนั่นแหละอังคารอังคารพุธเงินเข้า ไปมันก็ไปไม่ทันแล้วเขาเสียวัน เสียวันพุธเอ๊ยเสียวันอังคารวันเกิดเขานั่นแหละ เขาเกิดวันอังคารที่4มกราเป็นเกิดวันอังคาร4 โมงเย็นเขาก็ไปเวลาเขา วันเขาเกิดไปเวลาเขาเกิด แต่วันนี้เขาก็เก็บกระดูกทำบุญ 7 วันพอดีมันติดงานด้วยงานบวชหลานด้วยก็เลยไม่ต้องว่าเออเอาไว้ แค่นี้แค่นี้ก็คือไม่ต้องให้นางเป็นห่วงไงเพราะไหนหลานจะบวช มันก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก็คือตามที่นั่นก็คือจะให้อาศัยนางได้เกาะชายผ้าเหลืองเข้าไปเพราะนางก็ไม่มีลูกมีผัวเนาะ นางก็เป็นสาวโสด เลี้ยงหลานส่งหลานเรียนจบ ใช่ โอ๊ย ตอนวันไหนวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์นางสิ้นใจไปแล้วล่ะสิ้นขาดใจไปแล้ว30 นาทีแต่เขาปั๊มปั๊มปั๊มเอานางกลับมาแต่ ก็คือว่าบอกสั่งเขาไว้ว่าอย่าปั๊มนางนะบอกว่าอย่าปั๊มถ้าหลับก็หลับคือให้นางหลับไปเลยนางบอกว่าอย่างงี้แต่เขาก็ปั๊มนางขึ้นมาไง ก็ปั๊มมาเขาปั๊มศุกร์ ปั๊มมาใช่ไหมปั๊มมา วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนางก็ไป แต่ตอนที่ไปอะพี่ตอนที่พี่ไปน่ะนางมีความสุข มีความสุขมีหัวเราะ มีความสุขหน้าตาสดใส พอตอนที่พอนางให้คีโมสุดท้ายนางก็ไปไอ้นี่ไปให้ยิงแสง พอยิงแสงมันก็เริ่มเข้ากินกระดูกเลยกระดูกปวดขา ตอนเมื่อเช้าเขาไปเก็บไอ้ กระดูกใช่ไหม ตรงที่นางเป็นจุดตรงที่นางปวดน่ะมันเป็นจุดดำหมดเลย มันเป็นจุดดำหมดเลย แล้วมันจะเป็นตรงที่ปอด ที่กระดูกเข่านางที่ช่วงขานางนั่นแหละ มันจะดำช่วงนั้น แต่อย่างอื่นขาวหมด เพราะมันกินกระดูกมันลามไปแล้วเห็นเจ้านายอะเจ้านายที่ คุณผู้ชายที่แกไปปีที่แล้วน่ะ ไปปีที่แล้วน่ะ ปีก่อนโน้นเนาะปีก่อนโน้น ก็เหมือนกันแกก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน แกก็เป็นมะเร็งลำไส้เหมือนกัน แกไปแกก็ทรมานเหมือนกันนะ แต่แกรักรักนะ รักมากแกสั่งเมียไว้แกว่าอย่าทิ้งนะ อยู่ด้วยกันอยู่กันไปให้ดูแลไปแกก็สั่งเมียแกไว้ แล้วมันแกไม่ก็น้องก็ไม่ได้ปวดทรมานแล้วเออเราก็ทำใจเราก็สติแตกเหมือนกัน เดินข้ามถนนไม่เห็นไฟแดงสมองมืดตึ๊บไป สมองมืดตึ๊บไป ก็อยู่เราก็สู้ สู้ไป ถ้าจังว่าดูยังไงถ้าเก็บเงินได้ก็ ว่าจะไปทำบุญ100 วันถ้าไม่ได้ไปก็เหมือนเดิมเงิน นั่นแหละ ถ้าจองตั๋วถ้าจองนานๆก็ดูว่าจะดูว่าไป2 อาทิตย์มันจะเท่าไหร่ดูตั๋วก่อน มันคงจะถูกนั่นแหละ เพราะว่าเราซื้อกระชั้นชิดไงเราจะจองก็จองเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหนใช่ไหม เราก็บอกก็ไม่ได้ แต่เขาจองโดนๆอ่ะเพื่อนๆที่เขาจองก็จะไปเดือนเมนาเมษาไปสงกรานต์มันก็ถูกอยู่ สวัสดีจ้าลูกโดมขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่แวะมาส่งกำลังใจก็ก็ดีขึ้นหน่อยๆแล้วล่ะมันก็ต้องสู้นะลูกโดมสู้ต่อไปคนที่อยู่ก็สู้ คนที่อยู่ก็สู้กันไป ก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วล่ะก็ไปนั่นแหละนางก็ ไปทำงานเกาหลีมาเนาะนางก็คิดฝันว่า กลับมานางก็จะไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่นางก็ จะมาเสริมสวยทำจมูกแต่ว่านางไม่ได้ทำเกาหลีพอดีนางโดนจับก่อนเพราะนางไปเป็นผีน้อยเนาะ แต่ก่อนนางจะมาน่ะนางจะ โดนจับนางฝันเห็นแม่ แม่บอกว่ากลับบ้านเฮาเถอะ พอดีวันนั้นน่ะว่าเช้ามานางก็ฝันใช่ไหมฝันเห็นแม่ให้กลับบ้านไง ให้กลับบ้าน พอดีเช้ามานางก็เข้าไปนวด โดนรวบหมดเลยเต็มร้านอะ13คนโดนหมดเลย เขาก็ส่งเขาก็กักตัวไว้ก็คือมาเก็บของเก็บอะไรเขาก็ส่งตัวกลับ กลับมานางก็ มานางก็กินข้าวไม่ได้ท้องเสีย ท้องเสียทีนี้ก็ ปวดท้อง ก็ทีนี้ก็นางก็ไปตรวจหมอก็บอกว่าเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะเอ้า มันก็ไม่ใช่ว่าโรคกระเพาะนะมันหายมันผ่านไป2 เดือนแล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าหนูก็ลองไปดูนี่ซิดูซิไปโรงพยาบาลไอ้สมิติเวช โอเคเจ๊เออนางก็ว่าไปตรวจก็รู้ว่าเป็นไอ้ลำไส้มันเป็นมะเร็งในลำไส้ตัดออกคืบหนึ่งลำไส้ใหญ่นะ หมอบอกว่าขั้นระยะ4แล้ว ดีนะที่หมอบอกว่าก่อนวันจะ วันไหนวะ สิ้นเดือนหรือเปล่าลูกหลานให้ ยิงแสง รอบสุดท้าย เขาหมอก็เลยบอกว่า จะเอาไหมเข็มละ200,000เข็มละ200,000ก็หลานก็เลยบอกที่เขาเรียนหมอก็บอก หนูไม่รู้หนูต้องไปถามแม่ดูก่อนนะ ว่าเข็มละ200,000ถ้า200,000หายก็จะเอานะแต่ถ้าฉีดไปมันก็หายเห็นไหม ฉีดไปมันก็ไม่หายมันก็เสียเงินเฉยๆหมอเขาก็ไม่บอก ขนาดคนป่วยนะกินข้าวไม่ได้เขายังไม่ให้นอนโรงพยาบาลเลย ยังให้กลับมาบ้าน จ้าลูกโดม หมอก็ไม่บอก ถ้าเข็มละ200,000มันหายมันหายขาดมันหายเป็นปกติก็โอเค เห็นไหมพอหมอให้มา200,000ไม่ถึงไม่เกินอาทิตย์เห็นไหมก็ไป นางไปให้วัน ไปยิงแสงวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ วันศุกร์นั่นแหละศุกร์รอบสุดท้าย เข็มสุดท้ายไปยิงแสงบอกว่ามียาอยู่ตัวหนึ่งเข็มละ200,000บอกร่างกายนางก็ไม่ไหวแล้ว ร่างกายนางไม่ไหวแล้วล่ะน้องหยา ก็เลยร่างกายไม่ไหว ก็บอกเออถ้า200,000มันหายมันหายขาดไปเลยก็จะเอาว่างี้ นี่มันก็ไม่หายขาดไม่เกิน มันไม่เกินอาทิตย์อะมันก็ไปอะก็เห็นไหมแล้วฉีดมาแล้วก็เสียเงินเฉยๆ ยานางว่าจะไปเที่ยว ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ไปกับญาตินั่นแหละ ญาติ แต่ว่าญาติน่ะ ลูกพี่สาวแม่น่ะ เขาถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าลูกแม่ตู้เนาะ แม่ตู้ ลูก เป็นคนพี่ที่สอง เป็นคนที่สอง พี่สาวแม่คนที่สอง ที่สาม ที่สามเว้ย ที่สามเนาะ ตู้งาตู้บัวคนที่สามเว้ย คนที่สาม เออ หลานไอ้พี่สาวอีกลูกคน ลุงคนที่สี่ก็เป็นมะเร็งเต้านม นางก็เป็น เขาเจอระยะแรก ระยะแรก เป็นระยะแรก นี่ก็พานางก็รักษาอยู่ชลบุรี เพราะนางทำงานโรงงานด้วยไง ก็คิดว่าก็จะไปเที่ยว จะไปทำงานที่ตุรกี ก็ตือโครงการน่ะ นางก็จะไปนวดเนาะ นางก็จะไปนวด จะไปนวดแบบ 2 เดือน 2 เดือนอย่างเงี้ย แบบไอ้ร้านเขาส่งไป ไปนวดบินกลับแบบพาสปอร์ต เขาจะให้พาสปอร์ตอย่างนี้ไง เพราะว่านางก็ว่าคิดว่านางจะหายนั่นแหละ พอนางจะหายนางก็ไม่หาย นางก็ไม่หายก็นั่น ก็เลยกลับ นี่แหละ ก็ทำงานแล้วก็สู้สู้กันไป อยู่ไปเราก็สู้กันไปเนาะ เออ คนอยู่ก็อยู่ คนสู้ก็สู้ นะ ฝนก็ตกน้องหยาเอ้ย ตกได้ตกดี เมื่อวานนี้ก็ไปผ่ามา มึนยา มึนยา ยาชาปากเบี้ยว อันนี้ก็ยังปวดอยู่ เมื่อคืนนี้ก็นอนไม่ได้ทั้งคืนนะ เมื่อคืนนี้ก็นอนไม่ได้ทั้งคืนนี้ยังบวมอยู่ วันที่ 19 ไปตัด วันที่ 19 ใช่ไหม 19 คิดหมด วันที่ 19 ก็จะไปตัดไหมอีก หรือว่าค่าผ่าตัด 650 เล่มหนึ่งอะ 100,000 ถ้าเป็นบ้านเรานะ นั่นแหละ สู้ไป คนอยู่ก็สู้กันไป เหนื่อยก็พอเหนื่อยนะ แล้วก็มันไป นี่ก็เริ่มดอก ไอ้นี่ก็เริ่มออกแล้วล่ะ เริ่มดอกไม้เริ่มมันก็เริ่มแตกดอกแตกนั่นละ เห็นหินเหี่ยวฮะ นี่ก็เหี่ยวเริ่มตัดเริ่มออก กับบรรยากาศเนาะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเดือนพามีนาก็ใบกระเทียมก็เริ่มออกแล้ว สู้ๆ ดอกไม้ก็ตัดเริ่มตัด ปาก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องหยานะ ขอบคุณนะทุกๆ ท่านเด้อ เออ ได้ 15 นาทีแล้วน้องหยา พี่ขออนุญาตลงไลฟ์นะ เออ เดี๋ยวไปทำงานต่อ ทำงาน 2 ชั่วโมง เช้าสองบ่ายสองได้วันละ70-80 ยูโร แต่ก็เป็นเงินเดือนนะแต่ทำเป็นชั่วโมง แต่วันนี้ไม่มีงานเข้านะที่จริง3 ชั่วโมง ที่จริงสามรอบ งานไม่เข้า ก็เลย อะไรขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้นะ คนอยู่เราก็สู้กันไป ดิ้นรนกันไป ชีวิตเรามันไม่แน่ไม่นอนหรอก จ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกโดมด้วย